พี่พี่แฟนคลับอวยยศพี่สายฟ้าเป็นพี่ชายที่อบอุ่นมาก หลังเห็นภาพแบบนี้ เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นมากๆค่ะสำหรับครอบครัวของชมพู่อารยาและน็อตวิศรุตพร้อมทายาททั้งสามคน น้องสายฟ้า น้องพายุ และน้องแอบิเกล เราจะเห็นโมเมนต์พี่น้องที่น่ารักอยู่บ่อยครั้งค่ะ ผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวของคุณแม่ชม โดยวันนี้ค่ะ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แม่ชมก็ได้เผยความน่ารักของน้องแอบิเกลที่เล่นกับพี่สายฟ้า โดยน้องเกลได้นั่งตักพี่ชายอย่างพี่สายฟ้าสำหรับพี่สายก็คอยกอดน้องเล่นกับน้อง ช่างดูอบอุ่นและละมุนมากๆค่ะ พี่สายเป็นผู้ชายที่ละมุนมาก
นั่ง ปัง นั่งดีดี ดี
อ๋อฉี่เหรอคะโอเคค่ะเดี๋ยวคุณแม่เปลี่ยนให้ค่ะ
ดี บีบีอ่ะ บีบี บีบีอ่ะฮะบีบีอ่ะ บีบี บีบี บีบีอ่ะ บีบีอ่ะ ฮะฮะ บีบีอ่ะ บีบีอ่ะ
เบบีอยู่ไหนเบบีอยู่ไหน
ฮะ
นี่ป่ะเบบี
บี บีบี
ไก่
ไอ ไอบีบีอ่ะ บีบีอ่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ